มาแล้วค่ะกับโปรโมชั่นสุดฮิตที่ไอริสอุดรธานี กับคอร์สนวดหน้าใสและขัดหน้าขาวนะคะ เด็กๆก็สามารถทรีทเมนต์ได้ด้วยสมุนไพรพฤกษาธรรมชาติจากไอริสควีนเนเจอร์นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องหว่าวาวมากๆนะคะ ที่มาเข้าโปรแกรมนวดหน้าใสขัดหน้าขาวนะคะ นวดหน้าใสของไอริสนะคะ อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ว่าใบหน้าคือใบเบิกทาง แค่คุณมีผิวหน้าที่สวยใสไร้สิวไร้ฝ้านะคะ ก็เพิ่มความมั่นใจให้กับผิวหน้า วันนี้นะคะน้องมานวดหน้าใสดียังไงหนึ่งเลยนะคะ ช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส ช่วยคลายเครียด ช่วยการไหลเวียนของเลือด และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของต่อมน้ำเหลืองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะน้องก็ยังเข้าโปรแกรมขัดหน้าขาวนะคะ ด้วยสมุนไพรของ Irish Queen Nature ตัวนี้นะคะจะช่วยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะ และยังช่วยปรับให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ โปรแกรมนี้นะคะอยู่เพียงครั้งละ 150 บาท เด็กๆสามารถทำได้เพราะว่าเป็นสมุนไพรจากพฤกษาธรรมชาติจริงๆนะคะ เมื่อทำเป็นประจำต่อเนื่องจะได้หน้าที่ขาวกระจ่างใสนวลเนียนมีออร่านะคะ ต้องขอขอบคุณน้องหว่าวาวนะคะ ที่เข้าคอร์สนี้นะคะ น้องบอกว่าหลังจากที่มาทำคอร์สนี้แล้วเนี่ย น้องรู้สึกว่าผิวหน้าดีมากๆ ถ้าสนใจสอบถามได้ที่ไอริสอุดรธานีค่ะ